ผู้ป่วยรายนี้ก็เป็นผู้ป่วยที่มาด้วยอาการปวดไหล่ยกแขนไม่ขึ้นนะฮะจากภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จะเห็นว่ามีการฉีกขาดของเส้นเอ็นขนาดกว้าง จะสามารถเห็นว่าหัวกระดูกเนี่ยมีการเลื่อนลอยขึ้นนะครับไปชิดกับตรงหลังคาด้านบน แสดงว่าเส้นเอ็นที่ฉีกขาดเนี่ยมีการฉีกขนาดใหญ่นะฮะการเย็บซ่อมเนี่ยน่าจะไม่สามารถทำได้นะครับ
ผมเดินออกกำลังกายแล้วล้มลงไป แล้วมือไปกระแทกพื้นไป เอ็ม อาร์ ไอ ทีเขาบอกว่าเส้นเอ็นฉีกเหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยุ่ย ต่อไปได้ แล้วจังหวะพอดีน้องชายผมก็เป็นเส้นเอ็นฉีกเหมือนกัน แล้วมาผ่าที่โรงพยาบาล kdms กับอาจารย์บัญชาชื่นชูจิต พอเขาเสร็จท้ายว่าผมก็นัดอาจารย์บัญชาเขาบอกว่าเส้นเอ็นฉีกขาดไม่สามารถต่อได้ ต้องใช้ข้อไอ้หัวไหล่ reverse ใส่เข้าไป ไม่ได้ใช้เส้นเอ็นแล้วเป็นวิวัฒนาการสมัยใหม่ ธรรมดาของคนทั่วๆไป แล้วก็กังวลว่าเฮ้ยมันจะผ่ายังไงเปิดแผลรู้สึกตัวแรกผมจะต้องเจ็บแน่เลย แต่เราก็มั่นใจทีมงานหมอแล้วมั่นใจที่โรงพยาบาล kdms ที่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางกระดูกและข้อโดยเฉพาะเลย
ก็ผ่าตัดเรียบร้อยนะครับ หลังผ่าตัดประมาณ สอง ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นภาพข้อไหล่เทียมชนิดกลับด้านนะฮะจะเห็นว่าอันนี้เป็นหัว ด้านกลมเนี่ยจะไปอยู่ที่เบ้าแทน ส่วนเบ้าจะสลับมาอยู่ที่หัวนะฮะ ซึ่งข้อดีก็คือว่าคนไข้สามารถที่จะยกแขนได้โดยที่ไม่ต้องใช้เส้นเอ็นที่ขาดไปแล้ว ผลลัพธ์ของการใช้ข้อไหล่เทียมชนิดนี้ก็ค่อนข้างดีนะฮะ คนไข้สามารถจะใช้งานได้มากกว่า สิบ ปีนะครับ ซึ่งเคสนี้ก็เหมาะสมเพราะคนไข้สูงอายุสามารถจะฟื้นตัวแล้วกลับไปใช้งานได้ไวขึ้นนะครับ
ออกมาจากห้องผ่าตัดรู้สึกตัวแรก เหมือนฝันไม่เจ็บเลยเลย ผ่าสามชั่วโมงครึ่งแล้วก็มาพักฟื้นชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าวิวัฒนาการการแพทย์เดี๋ยวนี้ดีมาก เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แค่ไม่กี่วันเอง ฟื้นตัวได้เร็วมาก ประทับใจมาก ดูแลดีทุกขั้นตอนเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางกระดูกและข้อโดยเฉพาะเลย ไม่ผิดหวังครับ
ตอนนี้เนี่ยกล้ามเนื้อที่จะมาทำหน้าที่แทนเนี่ยคือกล้ามเนื้อมัดนี้เขาเรียกกล้ามเนื้อเดลตอยด์ก็จะใช้มัดเนี่ยมาทำหน้าที่ช่วยในการยกไหล่นะครับเพราะว่าข้อเทียมชนิดนี้เนี่ยจะต้องอาศัยกล้ามเนื้อมัดนี้ในการฟังก์ชัน อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนกลไกของตัวข้อต่อโดยใช้ข้อเทียมชนิดกลับด้านเนี่ยมาทำหน้าที่แทน ถือว่าฟื้นตัวไวข้อศอกกล้ามเนื้อเนี่ยดีดอะของงัดข้อหน่อยนะนะใช้ได้นะคือตัวข้อเทียมตัวนี้เนี่ยมีความแข็งแรงหลังจากที่เรายึดลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนลิ่มมันก็จะล็อกเลยนะฮะรับรองไม่หลุดกระดูกเราเนี่ยมันจะเป็นกรวยเป็นโพรงอยู่ เขาเรียกว่าแกนกระดูกส่วนตัวนี้เนี่ยถ้านึกภาพคล้ายๆเราทำรากเทียม ฝังลงไปแล้วก็มีหมุดนะเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในโพรงเนี่ยแข็งแรงเลยต่อจากนี้ก็จะมีกระดูกมาเชื่อมต่อระหว่างตัวข้อเทียมกับตัวกระดูกเราเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะถ้าคุณลุงใช้ถนอมถนอมเนี่ยใช้ได้เป็นสิบปีเดี๋ยวองศาแกจะได้สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดแกก็จะกลับมาแข็งแรงเป็นหนุ่มอีกรอบหนึ่ง
อ๋อฝังไป
เจว่าช่วงแรกเนี่ยมันยังกางได้ไม่สุดเพราะมันยังตึง แต่ว่าเดี๋ยวเส้นเอ็นเขาแข็งแรงขึ้น แล้วก็ลุงแข็งแรงขึ้นเขาจะกางได้มากขึ้นมากขึ้น แต่มุมที่มันตึงมากอย่าเพิ่งไปฝืน
ครับ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆได้นะครับ พอลุกศีรษะของเราลุงผมได้แล้ว
ไม่ได้แต่มันยัง
ยังไม่ค่อยถนัด
กลับหลังไม่ได้
ไปหลังได้
ไปหลังไปหลังยังไม่ได้
เริ่มเอี้ยวเริ่มไปเริ่มเยอะได้แข็งแรงดีพ่อใช้ได้
เสียมา
ขอดูแผลสิ แผลสวยแค่นี้นะ